สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ เอามาเข้าไปบอก หกล้อก่อนว่าให้เทซื้อใดเพราะเฮียสั่งงานมาใหม่ เล็ก เล็กเทมาทางไงฝั่งตะวันตกเนาะไปทางผีฝั่งฝั่งขวามือตรงต้นมะยมน่ะไล่ไล่ลงไปทางนี้เพราะว่าข้างบนเขา เขาไม่น่าจะได้เทไอ้นาสุดท้ายนะสองนามานี่เออ โอ้ยคือดินลูกลัง ก็อยากเอาไปโอ้เอาเอาโอเคเอาไปลูกลังงามเลยนะพี่น้องเอ้ยเพี่ โอเค อ้าวอ้าว ไปเอ้ย โอ้ยเห็นแต่เจ้าของสูงเจ้าของใหญ่เนาะ ป่าเย้ยของเรานะคะ โอ้ย โอ้ หัวหน้าจะร้อยคุกเกือบเสร็จแล้วค่ะสะ สะประมาณนี้นะคะนี่ถ้าท่านใดสนใจอยากให้อา หัวหน้าจรอยไปขุดสาก็บอกมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่งามบอกปะถ้าถูกใจก็จังบอกมาเด้อเพราะท่านได้ฮีดข้างข้างๆเด้อเมื่อนั้นว่าท่านได้ฮีด นี่ก็พอสมควรละเนาะพี่น้องค่ะ เออหัวหน้าจรอย สู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยเด้อจ้ะเด้อ เนาะ อึ๊บ เออมันสั้นแห้งนะมันขึ้นไปยากบ่โอ้ได้อยู่ อ๋อนะ อ่ะไฟเย้ยของเฮา อึ๊บอึ๊บ เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเอ้ยเพิ่นล่อใหญ่แล้วเพิ่นนั่นพวนพวน ป่าเย้ยเออป่าเย้ย วันนี้หัวหน้าจรก็สิเงาเงาในเด้อค่ะเนาะเพราะว่ารถแล่นสองคันก็สิ อ่าโดนอยู่ ก็บ่โดนปานใดดอกค่ะก็ไปมาได้ ทางเพราะว่าเฮาหม่องนั้นที่พาเพิ่นเฮ็ดปูลาดยางเพิ่นปูแล้วแล้วเนาะเฮาก็สิเข้าเส้นสายโทสองนี่แหละค่ะ เอาดินไปเทก็สิแล่นง่ายอยู่แล่นใกล้อยู่ ผ่านบ้านไปเย้ยด้วยนะที่วิ่งเทเราเนี่ยเอ้ยไปเย้ยของเรานะคะ เอาหัวหน้าโจยจวดไป จวดเอามันงามๆเห็นในเพิ่นดีๆโอ้ เออ สุดๆค่ะของไปเยอะอ่ะ ไป เอ้ย เอ้ย อึบอึบเออ ไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะ bye bye หัวหน้าจรอยนะคะเราจะไปที่ที่เท เนาะเราจะไปดูที่เทกันว่าหลังจากโดนฝนตกมาน่ะจะเทได้ไหมแบบไหนยังไงเนาะเดี๋ยวจะไปแล้วนะหัวหน้าจรอยจ้า อยู่คนเดียวนะ โอ้ยเดี๋ยว ยูทูบเบอร์เดี๋ยวก็มียูทูบเบอร์มาเยี่ยม หรือเปล่าเนาะเรายังไม่ได้ ยังไม่ได้อัดโหลดคลิปเลย แปลงทางให้เพิ่นขึ้นดีๆรู้ตนเพิ่น สวยงาม นะ ใกล้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วไปละเด้ออยู่แตงขอบอยู่นี่ละเด้อหัวหน้าจรอยเอ้ยเพราะว่ารถหกล้อออกไปแล้วเฮาสิอยู่ชักช้าอยู่ใหญ่ บายบายนะจ้าหัวหน้าจรอยจ๋า อยู่แตงขอบ เฮาก็ ขับหกล้อตามไปเฒ่าแก่เนตรอยู่ทางไหนเนาะเฒ่าแก่เนตรนี่เห็นแตารถนี่ รถสีขาวรถเฒ่าแก่เนตรอยู่นี่ ไปพี่น้องคะ เฮาสิไปปองเทละเด้อ แล้วจังพอพบพอกันในคลิปหน้าเด้อจ้ะเดี๋ยวจะเพิ่งสิมาอัปเดต มองอันเทให้เบิ่งอีกว่าเป็นจังไดเนาะ ฮะ บ่ได้บอกให้เทได้อล่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ